นี่ค่ะ
สวัสดีครับอยากแนะนำตัวสั้นๆหน่อยครับว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่เอ่ยตอนนี้
อ่าสวัสดีค่ะจูนนะคะ ก็ทำพวกบริษัทดีไซน์เนาะ ก็มาวันนี้จริงๆก็คืออยากมาพัฒนาเรื่องการใช้เสียงแหละคือว่า เสียงแหลมอ่ะ <laughs> ก็เลยอยากลองดูว่าเราจะทำใช้เสียงให้ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
โอเคครับแล้ว
ในที่ทำงานด้วย
ที่ทำงานเกี่ยวกับดีไซน์เงี้ยทำไมถึงมันจะต้องใช้เสียงหรือครับ
ก็ตอน present อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเสียงงุ้งงิ้งอ่ะเออก็เลยรู้สึกว่าเออเราน่าจะพัฒนาให้ดีขึ้นได้
อืม อ๋อโอเคอันนี้อันนี้เป็นปัญหาที่ที่ได้บอกว่าเสียงงุ้งงิ้งนี่คือรู้สึกรู้สึกด้วยตัวเองหรือมีคนมาพูดให้ฟังครับ
ใช่ค่ะเวลาอัดเสียงอ่ะเวลาที่อยู่ใน meeting อ่ะเสียงมันจะ แล้วก็
อืม
อีกอันคือชอบดูหนังแล้วก็หลังๆเพิ่งมาดูพากย์ไทยเพราะว่านั่งทำงานไปด้วยก็เลยต้องฟังพากย์ไทยก็เลยรู้สึกเออมันก็น่าสนุกดี
ครับ โอเค
ก็น่าจะมาลองดู
ครับผมและและทราบข่าวเรื่องเวิร์กช็อปครั้งนี้ได้ยังไงครับ
เออมีเพื่อนแนะนำมาค่ะเพื่อนเคยมาน่าจะรู้ว่าจะต้องปรับปรุงยังไงเบื้องต้นนะคะ สนุกอะวันนี้แบบเพื่อนเยอะนะคะเป็นกันเองแล้วก็ถามว่าสิ่งที่ได้จาก การมา train วันนี้นะคะก็คือว่าเรารู้ว่าปัญหาเราคืออะไรแล้วก็ ครูฝนก็จะคอยบอกแต่ละคนเลยเป็นจุดๆนะคะแล้วก็คือเรารู้สึกว่าเออเราก็ได้เห็นตัวอย่างจากเพื่อนแล้วเราก็ได้ได้ฟังคอมเมนต์นะคะก็รู้สึกว่าเออเรากลับไปบ้านเราก็น่าจะไปฝึกต่อแล้วก็ได้เห็นประสบการณ์เห็นเคสต่างๆจากเพื่อนๆในห้องนะคะก็คิดว่าน่าจะเอาไปฝึกเองต่อที่บ้านก็ได้ ก็น่าจะใช้เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เฮ้ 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 จูอยาก จูอยากเป็นสตรอเบอรี่ อยากเป็นสตรอเบอรี่สีชมพู เอ หนู หนูชอบชอบมิกกี้เมาส์ แล้ว แล้ว แล้วก็ ชอบ หมา ว้าวซานต้าจะลงมาจากทางปล่องไฟเหรอ แต่ปล่องไฟมันเล็กมากนะ แล้วถุงของขวัญของหนูจะลงมาได้ไหม หืม หืม แต่บ้านเราไม่มีปล่องไฟนะสิ ทำยังไงดีอ่ะ เออ มา มามามี่ พรุ่งนี้จะไปทะเลแล้ว ฉันจะเล่นน้ำทั้งวันเลย ยาฮู วันนี้พวกนายว่างไหม ฉันไม่มีเรียนพิเศษ เพราะฉะนั้นวันนี้ฟรีคู
เฮ้ย ตื่นเต้นอะไรเนี่ย ก็ไปทุกปี ผมลืมการบ้านไว้ ที่บ้านนะฮะ ไว้พรุ่งนี้ผมค่อยเอามาส่งได้ไหมฮะ เฮ้ย เออข้างนอกน่ะ วันนี้หาข้าวกินเองนะ วันนี้ ติดธุระอยู่อ่ะไม่สะดวกเลยอ่ะเอ้ย อืม ห้าโมงแล้วเหรอ โอ้ยได้เวลาเลิกงานแล้วสิ กลับบ้านดีกว่านี่ปวดตาไปหมดแล้วอ่ะอืม <laughs> ฉันเป็น เชฟผู้หญิงคนแรกและคนเดียวของร้านนี้ และก็เป็นคนที่ทำให้ร้านนี้ ได้มิชลินสตาร์ เป็นยังไงบ้างเด็กๆได้เวลาอาหารกลางวันแล้วจ้ะ ฮ่า ความสวยคงทน ความจนคืออะไร บอกฉันหน่อยสิฉันไม่รู้จัก เฮ้ยอะไรกันเนี่ย จะต้องให้ฉันรอไปถึงกี่โมง หึ ไอเด็กพวกนี้นี่ รู้จักไหมเวลาน่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆเป็นยังไงกันบ้าง เอ่อ โควิดพวกหนูต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะลูก อย่าลืมหน้ากากนะคะ เข้าใจไหมลูกนะ เอ่อ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย พวกหนูจะมาห้ามยายไม่ให้ไปอาบแดดเหรอ ยายอาบมาตั้งแต่สมัยอายุสิบสองตอนนี้เนี่ย มันชินไปแล้ว พวกหนูมาอาบแดดกับยายไหมลูกมาแม่มาแม่